สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ยี่สิบนี่เด็กไหมคะ เป็นผู้ใหญ่ แล้วไปแต่บ้านเด็ก
<laughs>
อีกจุดหนึ่งนะคะ อย่าลืมแวะถ่ายภาพได้นะคะ จ้า ไปมาแล้วนี่ไปมาแล้ว คุณแม่เดินตรงไปเลี้ยวขวาเลยนะคะ จากคุณแม่เดินตรงไปตรงนี้เลี้ยวขวาได้เลย ค่ะด้านในจะมีจุดซื้อบัตรนะคะบัตรไทยมหาส
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
มีหกตัว เสียใจ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับวันนี้
มาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
โอ้วาเจบุรีวันนี้ครอบครัวพามาเที่ยวมา
มา ครอบครัว ลูกๆพามาเที่ยว
มากันกี่คนครับวันนี้
มากัน หกคน หกคนค่ะ
6 คนนะครับ
ค่ะ
มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
ก็สนุกดีสวยดีทุกที่ชอบ <laughs> เป็นสัตว์สวยดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่หมูเด้งหมูด้วงหมูด้วง
หมูเด้ง
สวัสดีครับไม่ทราบมาจากจังหวัดอะไรครับวันนี้
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นนี่เองครับจากตัวในเมือง
ครับผม วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นกับใครบ้างครับวันนี้
วันนี้มากับครอบครัวมีลูกมีหลานครับ
ครับผมมากี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้ง
มา สี่ครั้งแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าครับ
อ๋อประทับใจอะไรบ้างครับมาที่สวนสัตว์ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นเนี่ยเราภูมิใจดีใจว่าเราก็มีสวนสัตว์ของภาคอีสานแล้วก็มีสัตว์ต่างๆมากมายที่ชอบมากที่สุดคือหมูด้วงครับหมูด้วง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นที่
ครับผม
ชลบุรีมีหมูเด้งแต่เรามีหมูด้วงเราก็เลยภูมิใจมาดูตั้งแต่ คลอดออกมาใหม่ๆแล้วครับจนเดี๋ยวนี้ติดตามมาดูเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับ
อืม ครับผมวันนี้ก็เป็นวันเกิดของหมูด้วงด้วยนะครับ
เป็นเดือนเกิดของคุณตาด้วย
อ๋อนะครับ
ครับ
แต่ว่ายังรู้สึกว่าทำไมเราประชาสัมพันธ์ไม่เท่าเขาหรือไงของเราก็เป็นแบบน่ารักมากอย่างนี้น่าจะมีการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายมากกว่านี้นะคะ
ครับ ครับผม
คนทั่วประเทศหรือทั่วโลกจะได้รู้จักหมูด้วงของเรา
ครับหมูด้วงขอนแก่น
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากเช่นกันครับผม
ครับ